พระสมเด็จของหลวงพ่อกวยนั้นเป็นพระที่ทำได้ยากมากเพราะหลวงพ่อต้องทำเองไม่ได้จ้างให้ใครทำมาส่งส่วนผสมที่เป็นผงวิเศษนี้ก็เป็นผงวิเศษจริงๆไม่ใช่ผงปูนพลาสเตอร์หรือปูนขาวหลวงพ่อต้องใช้กระดานชนวนสมัยโบราณมาลงอักขระเลขยันต์ต่างๆแล้วท่านก็ลบผงปลุกเสกทับอีกทีหนึ่งเรียกว่าผงอิทธิเจ ผงมหาราชผงปัทมังผงณร้อยแปดเป็นต้น แม้ดินสอที่ใช้เขียนลบผงหลวงพ่อยังปั้นเองด้วยดินสอพองผสมว่านร้อยแปดเกสรร้อยแปดดินต่างๆอีกมากมายปั้นตากแดดปลุกเสกเอาไว้ก่อนเมื่อได้ผงมาแล้วก็นำผงมาผสมว่านร้อยแปดข้าวตอกพระร่วงแร่อาถรรพ์แม้แต่อาหารในปากของท่านถ้าท่านฉันอาหารที่อร่อยหลวงพ่อจะคายออกจากปากแล้วตากแดดเอาไว้ ผงทำพระนอกจากผงทั่วๆไปแล้วหลวงพ่อท่านยังใช้ไม้ตีระฆังชื่อไม้คันทรงเอามาบดทำผง หลวงพ่อบอกว่าเอามาทำสมเด็จจะค้าขายดีเป็นเคล็ดลับของหลวงพ่อ ยังมีผงวิเศษของครูบาอาจารย์ของท่านและที่สำคัญคือผงวิเศษขององค์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีผสมอยู่ด้วย เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง คือในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พี่ชายของหมอเฉลียวได้มาเรียนหนังสือที่กรุงเทพมหานครได้พักที่วัดระฆังพี่ชายเล่าว่าปีนั้นมีพระมาจำพรรษามากพระเลยให้เด็กวัดไปนอนที่กุฏิเก่ารกรุงรังไม่มีใครกล้าเข้าไปเขาว่าผีดุเป็นที่เก็บโลงศพตู้เก่าใบลานสมุดข่อยเก่าๆของวัดที่ตู้โบราณหลังนี้พี่ชายได้เจอผงวิเศษพร้อมผ้ายันและตำรายันเก่าของสมเด็จโตที่สำคัญคือมีสมเด็จวัดระฆังที่ทำแล้วปนอยู่ประมาณสิบกว่าองค์ สมัยนั้นพระสมเด็จก็ไม่ดังอะไรมากราคาก็ยังไม่แพงภายหลังยังเปิดกลุ่ที่วัดบางขุนพรหมอีกประมาณปี สองพันห้าร้อย เมื่อพระที่นั่นรู้เรื่องว่าพี่ชายของผมได้พระขององค์สมเด็จโตก็มาขอเอาไปเกือบหมดเหลืออยู่ที่ติดตัวกับได้ถวายองค์หลวงพ่อกวยจนหมดส่วนผงนั้นมีมากกว่าหนึ่งห่อใหญ่สมเด็จที่เหลือที่พี่ชายผมได้นี้ภายหลังมีคนมาให้ราคาเป็นแสนหลวงพ่อได้นำผงวิเศษของท่านผสมกับผงขององค์สมเด็จโตทุกพิมพ์และทุกรุ่นเมื่อได้ผงได้ว่านได้เกสรแร่ดีๆแล้วเอามารวมกันทำพระสมเด็จ บางทีมีหนูมากินผงของท่าน มีลูกศิษย์ที่เป็นฆราวาสเห็นเข้าได้ใช้เหล็กแหลมแทง ปรากฏว่าหนูตัวนั้นแทงไม่เข้า ตอนกลางคืนถ้าปิดไม่ดีจะมีค้างคาวมารุมกินผงของท่าน วันไหนที่หลวงพ่อท่านว่าง ท่านก็จะพิมพ์พระ พอลงมือโขลกผสมผง ได้เกิดอัศจรรย์ ลูกศิษย์มารอหน้ากุฏิเต็มไปหมด เพราะขณะที่หลวงพ่อโขลกผงก็จะว่ามนไปด้วย พระก็จะทำ ลูกศิษย์ก็คอยยุ่งไปหมด วันไหนไม่ทำ พระลูกศิษย์ก็ไม่ค่อยมากัน อัศจรรย์จริงๆ หลวงพ่อถึงกับเอ่ยปากชมว่า ผงสมเด็จโตนี่แน่เหมือนกันนะ โขลกผสมผงไม่ได้เลย ลูกศิษย์คอยจะมากวนใจตลอดเวลา เมตตาโชคลาภดีแท้ๆ แต่กูนี่สิ ชักจะรำคาญแล้วว่ะ ไม่เป็นอันทำอะไร ยิ่งยุ่งยิ่งมา การทำพระลงพิมพ์ของหลวงพ่อกวยนั้น ท่านจะผสมเนื้อในวันเดียวกัน เนื้อหนึ่งอ่อนแก่ต่างกัน กะกะเอาแล้วกดลงพิมพ์ ประมาณ สองถึงสาม พิมพ์ ฉะนั้นบางครั้งจะพบคนละพิมพ์แต่เนื้อเดียวกัน หรือพิมพ์เดียวกันแต่คนละเนื้อเป็นต้น อันนี้ต้องดูเป็นจริงๆ แต่ถ้าเคยเห็นก็ดูได้ พระของหลวงพ่อกวยนั้น ท่านทำได้ยากมากๆ ท่านไม่ต้องการให้นำออกจำหน่าย แค่แลกกับเงิน สิบบาท ยี่สิบบาท แต่ท่านอยากให้คนที่มีความทุกข์ร้อน กับคนที่อยากได้จริงๆ คือมาขอท่านเอาเอง ท่านบอกว่าท่านไม่อยากแจกให้คนที่ไม่ขอ ไม่อยากได้ท่านไม่ให้ ท่านว่าเดี๋ยวมันไม่เห็นค่า เดี๋ยวมันก็เอาไปทิ้งกันหมด มันนึกว่าตุ๊กตา ท่านว่าคนไม่รู้ค่าก็เหมือนไก่ที่ไม่รู้จักพลอย แต่ผมหมอเฉลียวพูดกับท่านว่า ผมไม่ใช่ไก่นะครับหลวงพ่อ หลวงพ่อเลยพูดว่า มึงเก็บไว้เถอะดี เก็บไว้เยอะๆ เมื่อกูตายไปแล้ว จะหาพระที่ทำผงเอง พิมพ์พระเองแบบกูนี่ จะหาแทบไม่มีอีกแล้ว พระกูในวันหน้าจะหายากและแพงมาก แล้วมึงคอยดูแล้วกัน มันก็เป็นจริง ดังคำที่หลวงพ่อเคยกล่าวไว้ทุกประการครับ ผ่านไปครับสำหรับเรื่องราวของพระสมเด็จองค์หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม